เอาครับพี่น้องครับกับคำถามของพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับได้สอบถามลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับว่าสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมนี่สีใส่เข่าพันธุ์ใดดีนะครับวันนี้มีคำตอบครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมกับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ คำถามของพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับสอบถามลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับว่าสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมนาปังรอบที่1 2567/2568นะใส่เข่าพันธุ์ใดดีนะครับสำหรับวันนี้มีคำตอบมีข้อคิดให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะเอาสำหรับนาปังในฤดูกาลที่หนึ่งนี่นะครับผมนี่เนาะเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าสายพันธุ์เขานะครับที่เฮาสิทำการใส่นั่นเนี่ยมีอายุการเก็บเกี่ยวเท่าไหร่นะครับก็มีอายุสั้น อายุกลางนะครับแล้วก็อายุยาวนะครับผมนี่เนาะสำหรับเขาอายุสั้นนะครับผมก็ประมาณ3เดือนนะครับหรือ90วัน หรือ90วันลงมาแต่ไม่เกิน95วันนะครับอันนี้คืออายุสั้นเนาะส่วนอายุกลางๆนี่ก็ประมาณ100แต่ไม่เกิน110วันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเขาที่มีอายุยาวนี่ก็คือ120วันขึ้นนะครับผมนี่เนาะก็มีข้าวเจ้านาปังบางสายพันธุ์ เช่นกข57แบบนี้นะครับที่มีอายุยาวๆรวมทั้งข้าวเหนียวนะครับทุกสายพันธุ์ที่เป็นข้าวนาปังเนาะ120 มือขึ้นอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็คือลักษณะของข้าวเนาะซึ่งในการใส่ข้าวนาปังนะครับในรอบนี้นี่เราจะต้องดูเรื่องของอากาศนะครับภูมิอากาศนะครับลักษณะของอากาศเป็นที่ตั้งเพราะว่าอยู่ในช่วงของหน้าหนาวนะครับเพราะถ้าเดือนพฤศจิกายนนั้น เราใส่ข้าวที่มีอายุสั้นนะครับข้าวที่มีอายุ90วันเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่า ข้าวที่มีอายุสั้นนั้นเนี่ยมันจะไปออกรวงช่วงประมาณใกล้ปีใหม่ ซึ่งในช่วงปีใหม่เนี่ยอากาศมันสิหนาวนะครับผมนี่เนาะอาจจะเป็นช่วงปลายธันวาหรือช่วงปีใหม่หรือว่า ต้นมกรานี่สำหรับช่วงนี้นี่ในการออกรวงของข้าวนะครับในช่วงนี้ถ้าปีไหนนะครับหนาวมากๆนี่จะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกนะครับหรือว่าการออกของเขาเนาะเขามันสิออกห่วงบ่สุดนะครับดังนั้นนี่ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวในแต่ละสายพันธุ์ที่เราจะใส่นะครับนี่คือสมมุติว่าเฮาสิใส่ในช่วงของต้นพฤศจิกายนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าตั้งแต่กลางพฤศจิกายนจนถึงปลายพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมนั้นนี่เราสามารถที่จะใส่ข้าวอายุสั้นได้เลยเพราะว่ามันก็สิออกห่วงช่วงประมาณปลายเดือนมกรา หรือต้นกุมภาไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะหมดหนาวแล้วนะครับผม ดังนั้นนี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับการใส่ข้าวในช่วงพฤศจิกายนนะครับ นั่นก็คือต้องคำนึงถึงเรื่องของอากาศหนาวเป็นที่ตั้งนะครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมสำหรับที่นี่ครับ ร้านจำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับ ชื่อว่าทรัพย์ไพบูลย์นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรของเฮานะครับ ผมเป็นศูนย์จำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับ ที่มีจำนวนสายพันธุ์ที่มีความหลากหลายนะครับ ผมนี่เนาะ บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ที่มีอายุสั้นนะครับ รวมถึงอายุกลางรวมถึงอายุยาวนะครับ ผมนี่เนาะซึ่งเขาที่มีอายุสั้นนะครับ เช่นกข61นะครับ ที่เฮามีอยู่นี่เนาะกข61นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นอายุยาวขึ้นกข41กข49กข85กข95นะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีข้าวเบอร์ด้วยนะครับก็จะเป็นจัสมินเบอร์5นะครับ5451จัสมินเบอร์20นะครับผมนี่เนาะรวมไปจนถึงนะครับข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ที่แฮปปี้การเกษตรนี่ และก็เป็นที่รู้จักของพี่น้องป้องปายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำ89นะครับซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยว 89 วันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ยังมี YT67 ครับ ซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยว 105 วันนะครับ และก็พันธุ์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ก็คือ C75 เป็นข้าวเจ้านาปังนะครับ ที่มีอายุสั้นมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพียง 75 วันเท่านั้นก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มาแรงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ข้าวเหนียวนาปังนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ถ้าเปลือกเมล็ดสีขาวมี 2 สายพันธุ์ครับ คือ CP ตอง 8 และ CP 35 นะครับ ส่วนข้าวเหนียวเปลือกเมล็ดสีแดง มีกข22 มีหอมผกามาศนะครับผมนี่ก็คือข้าวเหนียวนาปังของเรานะครับ และก็ล่าสุดนะครับอีกไม่กี่วันแฮปปี้การเกษตรนะครับผมมีข่าวดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้สิอยากสิใส่ข้าวพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้ถึงแฮปปี้การเกษตรแล้วนะครับ เป็นข้าวสองสายพันธุ์ที่มาแรงที่สุดเป็นข้าวเจ้านาปังนะครับ สายพันธุ์ที่ 1 ก็คือกข107 หรือว่ากข107นะครับ แล้วก็กข111 หรือว่ากข111นะครับ ซึ่งเป็น 2 สายพันธุ์ใหม่ล่าสุดนะครับ จากกรมการข้าวนะครับสิมาถึงแฮปปี้การเกษตร 2-3 หมื่นนี้แล้วนะครับ ดังนั้นสั่งจองมาโดยด่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียว พันธุ์ใหม่พันธุ์เก่า อายุสั้น อายุกลาง อายุยาวก็แล้วแต่นะครับ 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 025164252 นะครับแล้วก็ 065 ครับ 0495999 นะครับนอกจากมาโทรสั่งจองแล้วสามารถที่จะปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะปลูกได้นะครับในฤดูกาลนาปังสำหรับรอบนี้ครับผมเอาสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับ CP ตอง8ข้าวเหนียวนาปังและก็ข้าวเจ้านาปังทั้งกรมและก็ของเอกชนครับผม